ร้านแค่2ชั้นเอง ทำไมต้องติดลิฟต์ฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่ความสะดวกสบาย แต่มันคือการลงทุนเพื่อคุณภาพการทำงานและความปลอดภัยของทุกคนในร้าน กับ 5 เหตุผลทำไมร้านขายยาแค่2ชั้นควรติดตั้งลิฟต์ ข้อ 1 ลูกค้าหลายคนที่มาซื้อยาอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเรา บางคนต้องใช้ไม้เท้า บางคนเพิ่งผ่าตัดหรืออยู่ในช่วงพักฟื้น บางคนมาแบบต้องพาผู้สูงอายุขึ้นมาด้วยวีลแชร์ ลิฟต์จะช่วยให้ลูกค้ารู้สึกได้รับการใส่ใจ ข้อ 2 พนักงานต้องแบกของขึ้นลงทุกวัน ลังยา กล่องเวชภัณฑ์ ไม่ใช่ของเบาๆ ลิฟต์จะช่วยลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บระยะยาว แล้วยังสามารถลดโอกาสที่ของจะตกแล้วเสียหายได้ ข้อ 3 ร้านดูพรีเมียมขึ้นทันที ลิฟต์ซีเบสติดตั้งง่าย ไม่ต้องขุดบ่อ ไม่ต้องรื้อถอน สวยงาม เรียบหรู เพิ่มภาพลักษณ์ ข้อ 4 ความปลอดภัยคือทุกอย่าง เดินถือของลงบันได พลาดทีเดียวอาจต้องหยุดงานยาว และข้อสุดท้าย คิดเผื่อต่อขยายในอนาคต พื้นที่เพิ่ม ลูกค้าเยอะขึ้น ลิฟต์คือการเตรียมพร้อมที่คุ้มค่าค่ะ